อ่ะ มาดูนะครับ บัญชีเทพนะครับ Unlimit บัญชีเทพนะครับ เป็น Unlimit นะครับ ที่ทำขึ้นมาตอนปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง คือแข็งมากนะครับผม รับเฟซไปเนี่ย คุณผูกบัตรได้ปกติเลยทุกประเภทเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นแอดเทาได้เลยนะครับ ไม่ต้องวอร์ม เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ โหดนะครับ โหดมากนะครับผม ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามีขายนะครับ แค่ร้านผมนะครับที่เดียวนะ เพราะว่า Unlimit ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยไม่ค่อยนะครับ จะมีอยู่ในตลาดแล้วนะ มาดูกันนะครับว่ามันนะครับ ง่ายยังไงนะครับ ผูกบัตรได้ยังไงนะครับ ธรรมดาเลยนะครับ กดเพิ่มวิธีชำระเงินนะครับ ปกติเลยนะครับ บัตรอะไรก็ได้นะครับ ใช้ได้ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นวีซ่ามาสเตอร์การ์ดนะครับ จัดได้หมด เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับ ขึ้นแอดเทานะครับ โชว์ด้วยนะครับผมเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับผม และผมจะบอกให้นะครับ ข้อดีนะครับ อย่างหนึ่งของ Unlimit สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือเวลาคุณผูกบัตรเนี่ย แทบนะครับ ก็คือไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดกันวงเงินนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับผม ดูนะครับ เห็นไหมนะครับผม ส่วนไอ้ที่มันกดอนุมัติกันวงเงินเนี่ยนะครับ ไอ้ระบบเนี้ยอนุมัติกันวงเงินเนี่ย ตอนเนี้ยเหมือน Facebook จะบังคับนะครับ ก็คือถ้าเกิดมันคุณผูกปุ๊บ คุณเจอเด้งขึ้นมา คุณกดอนุมัติเถอะครับนะ เพราะว่าอาจจะนะครับ ไม่ช้าหรือเร็วเนี่ยนะครับ มันอาจจะให้คุณกดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณยิงแอดเท่าไหร่เนี่ยนะฮะ คุณเติมเงินไว้ในบัตรเลย สาม เท่านะครับ ของยอดที่คุณยิงแอดต่อวันนะครับผม กันนะครับ แอดไม่ผ่านตัดเงินสะดุดนะครับ เมื่อไหร่ที่แอดไม่ผ่านตัดเงินสะดุดเนี่ยนะครับ จะขึ้นกดลองการวงเงินทันทีนะครับผมนะ จะมีทั้งแก้ได้และไม่ได้นะครับ ลองการวงเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มันเกิดดีกว่านะครับผม เติมเงินเข้าไปในบัตร สาม เท่าไว้ดีกว่านะนะครับ แล้วก็ตัว Unlimit ยี่สิบสอง เนี่ย สองพันยี่สิบสอง เนี่ย คือจะไม่ค่อยนะฮะ ติดอนุมัติการวงเงินนะครับ ตอนผูกบัตรครั้งแรกเลยนะครับ เมื่อกี้ผมผูกนะ เห็นไหม ปกตินะครับ เทพมากนะครับ บัญชีนี้นะ อ่า มา เดี๋ยวผมขึ้นนะครับ แอดเลยนะครับ ผมสร้างนะครับ คอนเทนต์ ผมอัปโหลดคอนเทนต์นะครับ เท้าเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นเกี่ยวกับบอลละกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมกดยิงเลยละกันนะครับ ไม่ต้องวอร์มนะครับ ผมบอกเลยตัวนี้ขั้นเทพมากนะครับ กดยิงเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะผ่านไหมเนาะ โอเคครับ มานะครับ มาดูกันนะครับ ว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยจะผ่านไหม อ่า ขึ้นใช้งานอยู่เรียบร้อยนะครับ สำหรับแอดเทานะ ใช่ตัวที่ผมยิงหรือเปล่านะครับ อ่า ใช่นะครับผม นะครับ คือบอกว่าโหดมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวละ พันหกร้อย บาท นะครับผมรีบๆนะครับจำนวนจำกัดนะครับผมรีบๆซื้อไปใช้เลยครับสำหรับสายเทาสายขาวยิงได้หมดเลยนะครับผูกบัตรได้ทุกประเภทครับผม